ทำไมรัฐบาลต่างชาติถึงเข้าข้างกัมพูชา กัมพูชาในฐานะสนามรบของมหาอำนาจ ทำไมกัมพูชาถึงได้รับการสนับสนุนจากต่างชาติอย่างมากมายในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ขณะที่ไทยซึ่งมีเศรษฐกิจที่ใหญ่กว่า กลับได้รับการสนับสนุนจากต่างชาติไม่มากเท่าที่ควร นี่คือคำถามที่เราจะมาหาคำตอบในวันนี้ แต่สิ่งที่น่าตกใจยิ่งกว่าคือ ในอนาคต กัมพูชาอาจกลายเป็นสนามรบของมหาอำนาจ ที่กำลังแย่งชิงผลประโยชน์จากประเทศนี้ เหตุผลที่กัมพูชาได้รับความสนับสนุนจากต่างชาติมากขึ้น ไม่ใช่เพราะมันเป็นประเทศที่มีศักยภาพในการพัฒนาอย่างแท้จริง แต่มันเป็นเพราะกัมพูชามีขนาดเศรษฐกิจที่เล็ก และง่ายต่อการควบคุม กัมพูชาเป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจขนาดเล็ก เมื่อเทียบกับประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งทำให้มันเป็นเป้าหมายที่น่าสนใจสำหรับต่างชาติ ที่ต้องการเข้าไปลงทุน และแสวงหาผลประโยชน์จากประเทศนี้ได้ง่ายมากขึ้น เพราะรัฐบาลกัมพูชาเองก็มีความยืดหยุ่นสูงในการเปิดรับการลงทุนจากต่างชาติ โดยไม่มีกฎระเบียบที่ซับซ้อน หรือข้อจำกัดทางเศรษฐกิจที่อาจจะมีในประเทศที่มีเศรษฐกิจขนาดใหญ่ ในหลาย ๆ กรณี กัมพูชาถูกมองว่าเป็นตลาดใหม่ หรือโอกาสสำหรับการทำกำไรที่รวดเร็วสำหรับต่างชาติที่ต้องการเจาะตลาดในประเทศที่กำลังเติบโต แม้กัมพูชาจะมีปัญหาหลายอย่าง เช่น การขาดแคลนโครงสร้างพื้นฐานที่ดี หรือปัญหาการศึกษา แต่ก็ยังเป็นพื้นที่ที่น่าสนใจสำหรับการลงทุนระยะยาว หรือแม้กระทั่งการควบคุมที่ง่ายดายกว่าประเทศอื่น ๆ เนื่องจากรัฐบาลมีอำนาจในการตัดสินใจที่รวดเร็ว และสามารถดำเนินการได้โดยไม่ต้องเจออุปสรรคจากกลุ่มผลประโยชน์ต่าง ๆ ภายในประเทศมากมาย การควบคุมข้อมูลและทรัพยากรในประเทศนี้ก็เป็นเรื่องที่ง่ายขึ้นด้วย เพราะความเป็นประเทศที่มีขนาดเล็กทำให้การจัดการกับธุรกิจต่างๆ หรือโครงการต่างๆ สามารถทำได้อย่างรวดเร็ว โดยไม่ต้องเผชิญกับความยุ่งยากเหมือนประเทศที่มีเศรษฐกิจขนาดใหญ่ และมีการแข่งขันสูง เช่น ไทย ที่แม้จะมีระบบกฎหมายที่เข้มงวด แต่กลับมีกลุ่มผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจที่มีอิทธิพลมากมายทำให้การดำเนินงานของต่างชาติ อาจจะเจออุปสรรคในการเจรจา หรือในการได้รับอนุมัติจากหน่วยงานต่างๆ ด้วยความที่กัมพูชามีขนาดเศรษฐกิจที่เล็ก และการควบคุมที่ง่าย ประเทศนี้จึงเป็นที่โปรดปรานของนักลงทุนจากต่างชาติ เพราะไม่ต้องผ่านกระบวนการที่ซับซ้อน เหมือนในประเทศที่พัฒนาแล้ว หรือประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่ที่มีข้อบังคับที่เข้มงวดทำให้กัมพูชาเป็นที่ที่ง่ายต่อการเข้าถึงผลประโยชน์อย่างรวดเร็ว แม้ว่าจะมีข้อเสียหรือความไม่มั่นคงในหลาย ๆ ด้านก็ตาม
ดังนั้นประเทศที่มีความต้องการการพัฒนาในทุกด้าน เช่น กัมพูชา จึงมักจะถูกมองเป็นโอกาสที่เหมาะสมในการลงทุน เพราะมันเปิดโอกาสให้ประเทศต่างๆ สามารถแสวงหาผลประโยชน์ จากการที่ประเทศนั้นกำลังพัฒนาอย่างรวดเร็ว แต่ไม่มีอุปสรรคมากมายในการควบคุม และจัดการกิจการต่างๆ ที่เข้ามา ในอนาคต กัมพูชาอาจกลายเป็นพื้นที่ที่เต็มไปด้วยความขัดแย้งระหว่างมหาอำนาจโลกสองขั้วที่กำลังแข่งขันกันอย่างหนัก เพื่อแย่งชิงผลประโยชน์ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งมีความสำคัญทางยุทธศาสตร์และเศรษฐกิจที่มากขึ้นในระดับโลก ประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจเล็ก และความไม่แน่นอนทางการเมือง เช่น กัมพูชา มักจะกลายเป็นสนามรบของมหาอำนาจเหล่านี้ ที่ต้องการควบคุม และใช้ประเทศนี้เป็นฐานทัพ หรือฐานการค้าเพื่อผลประโยชน์ของตนเอง ในปัจจุบัน จีนได้เริ่มเสริมสร้างอิทธิพลในกัมพูชาอย่างมากผ่านการลงทุนในโครงการต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับโครงสร้างพื้นฐานและการพัฒนาทางเศรษฐกิจ เช่น โครงการ One Belt One Road หรือ OBR ซึ่งกัมพูชาเป็นส่วนสำคัญในเส้นทางเชื่อมโยงการค้า ระหว่างจีนและประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จีนได้ให้กัมพูชากู้ยืม และการลงทุนจำนวนมากในการพัฒนาท่าเรือ ถนน และโครงการก่อสร้างอื่น ๆ ทำให้กัมพูชากลายเป็นฐานที่มั่นสำหรับการขยายอิทธิพลทางเศรษฐกิจของจีน อเมริกาก็ไม่น้อยหน้า โดยมองว่ากัมพูชาเป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์ทางการทูตและเศรษฐกิจในภูมิภาคนี้ อเมริกาพยายามส่งเสริมการพัฒนาในกัมพูชา ผ่านการสนับสนุนในด้านการศึกษา การส่งเสริมสิทธิมนุษยชน และการพัฒนาประชาธิปไตย แต่ในขณะเดียวกันก็พยายามที่จะดึงกัมพูชาให้ห่างจากการแทรกแซงของจีน ทั้งนี้สหรัฐยังได้ให้การสนับสนุนทางการทหาร และการช่วยเหลือด้านการรักษาความปลอดภัยในพื้นที่ เพื่อคานอำนาจของจีนในภูมิภาคนี้ การที่ทั้งสองประเทศยักษ์ใหญ่นี้ต่างแย่งชิงการควบคุมทางเศรษฐกิจและการเมืองในกัมพูชาทำให้กัมพูชากลายเป็นพื้นที่ที่มีการแย่งชิงผลประโยชน์สูง และในอนาคตเราอาจเห็นการเผชิญหน้ากันระหว่างจีนและอเมริกาผ่านทางกัมพูชา การแย่งชิงอิทธิพลนี้สามารถนำไปสู่ความตึงเครียดทางการทูตและทางการทหาร ที่อาจกระทบต่อเสถียรภาพของกัมพูชาเอง ยิ่งไปกว่านั้น กัมพูชายังกลายเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญ ในการต่อสู้เพื่อควบคุมเส้นทางการค้าระหว่างทวีป ซึ่งทำให้มหาอำนาจในโลกนี้ ต้องการแย่งชิงผลประโยชน์จากประเทศนี้อย่างไม่หยุดยั้ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเชิงเศรษฐกิจและความมั่นคงที่เกี่ยวข้องกับการขยายตัวของโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญ การแย่งชิงนี้อาจทำให้กัมพูชาเผชิญกับความไม่แน่นอนในอนาคต ที่ไม่เพียงแต่จะกระทบต่อเศรษฐกิจของประเทศ แต่ยังอาจก่อให้เกิดความขัดแย้ง ภายใน และระหว่างประเทศที่เกี่ยวข้องในที่สุด การที่กัมพูชาจะกลายเป็นสนามรบของมหาอำนาจ จึงเป็นสิ่งที่เราควรระวัง เพราะความขัดแย้งในพื้นที่ยุทธศาสตร์นี้ อาจส่งผลกระทบไปถึงประชาชนและเศรษฐกิจของกัมพูชาเอง
ส่วนนี้สะท้อนถึงความเสี่ยงที่กัมพูชาจะกลายเป็นพื้นที่ของการแย่งชิงผลประโยชน์จากมหาอำนาจ โดยเน้นการทับซ้อนผลประโยชน์จากจีนและอเมริกา ที่อาจสร้างความตึงเครียดทางการทูต และความเสี่ยงที่ไม่สามารถคาดการณ์ได้ในอนาคตครับ ในอนาคต กัมพูชาอาจกลายเป็นพื้นที่ของสงครามตัวแทน หรือ proxy war ที่มหาอำนาจทั้งจีนและอเมริกา จะใช้เพื่อแย่งชิงอิทธิพลในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งความขัดแย้งนี้ไม่เพียงแค่จะเกิดขึ้นในระดับเศรษฐกิจ แต่จะขยายไปสู่ด้านการทูตและทหาร โดยที่กัมพูชาจะกลายเป็นตัวแทนที่ถูกใช้ในการแข่งขันเพื่อผลประโยชน์ของทั้งสองประเทศ สงครามตัวแทนหรือ proxy war คือสงครามที่สองฝ่ายใหญ่ ไม่ตรงๆประจันหน้ากันโดยตรง แต่จะใช้ประเทศเล็กๆ หรือกลุ่มอื่นๆ เป็นเครื่องมือในการทำสงคราม ซึ่งในกรณีนี้ กัมพูชาอาจกลายเป็นสนามรบของจีนและอเมริกา ที่แต่ละประเทศพยายามเข้าควบคุมทางเศรษฐกิจและการเมืองในกัมพูชา เพื่อให้ได้เปรียบในสงครามแห่งอำนาจที่กำลังเกิดขึ้นในภูมิภาคนี้ จีนกับอเมริกาในสงครามตัวแทน จีนและอเมริกา ต่างก็ต้องการกัมพูชามาเป็นพันธมิตรในการแข่งขันอำนาจในภูมิภาคเอเชีย ซึ่งพวกเขาเห็นว่ากัมพูชามีความสำคัญทั้งในด้านเศรษฐกิจและทหาร ในขณะเดียวกันก็มีการแย่งชิงอิทธิพลในพื้นที่ดังกล่าว ผ่านการให้การสนับสนุนทั้งในด้านการเงิน การลงทุน และการพัฒนา จีนเข้ามามีบทบาทสำคัญในกัมพูชา โดยการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ เช่น การสร้างท่าเรือ ถนน และโครงการพัฒนาอุตสาหกรรมต่างๆ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการ One Belt One Road ที่จีนต้องการเชื่อมต่อเส้นทางการค้าระหว่างเอเชียและยุโรป ผ่านการลงทุนในโครงการที่มักจะส่งผลให้จีนสามารถควบคุมทรัพยากร และเส้นทางการขนส่งได้ อเมริกาในทางกลับกัน ก็พยายามเข้าไปมีอิทธิพลในกัมพูชา ผ่านการสนับสนุนด้านการพัฒนาประชาธิปไตย สิทธิมนุษยชน และการรักษาความปลอดภัย ซึ่งอเมริกาต้องการให้กัมพูชาห่างไกลจากการครอบงำของจีน และกลายเป็นพันธมิตรที่แข็งแกร่งในภูมิภาคนี้ กัมพูชาจะตกเป็นเหยื่อของ Proxy War แม้ว่ากัมพูชาจะได้รับประโยชน์จากการลงทุน และการสนับสนุนจากทั้งจีนและอเมริกาในปัจจุบัน แต่อนาคตของกัมพูชาในฐานะสนามรบทางการทูตและเศรษฐกิจ อาจเป็นเรื่องที่อันตราย เพราะการแย่งชิงผลประโยชน์ระหว่างมหาอำนาจทั้งสอง อาจทำให้กัมพูชาต้องเลือกข้าง ซึ่งอาจส่งผลต่อเสถียรภาพทางการเมือง และความมั่นคงของประเทศ ในกรณีที่กัมพูชาเลือกข้างจีนหรืออเมริกาอย่างชัดเจน ประเทศนี้อาจตกเป็นเป้าหมายในการโจมตีจากมหาอำนาจคู่แข่ง ในกรณีที่มีความขัดแย้งทางยุทธศาสตร์เกิดขึ้น แม้กัมพูชาจะไม่เข้าร่วมสงครามโดยตรง แต่มันก็จะกลายเป็นพื้นที่ที่ถูกใช้เป็นเครื่องมือในการต่อสู้ทางการทูตและทหารระหว่างสองมหาอำนาจ การแย่งชิงนี้อาจทำให้กัมพูชากลายเป็นสนามรบทางการทูตที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ และประชาชนในกัมพูชา ก็จะต้องเผชิญกับผลกระทบจากการที่ประเทศกลายเป็นพื้นที่แห่งความขัดแย้งทางเศรษฐกิจ และการเมืองในอนาคต
ผลกระทบต่ออนาคตของกัมพูชา การที่กัมพูชาเป็นพื้นที่ของสงครามตัวแทนในอนาคต จะนำไปสู่ความเสี่ยงหลายประการ เช่น ความไม่มั่นคงทางการเมือง ความตึงเครียดระหว่างจีนและอเมริกา อาจทำให้กัมพูชาต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองบ่อยครั้ง เพราะทั้งสองมหาอำนาจจะพยายามที่จะโน้มน้าวให้รัฐบาลกัมพูชาเข้าข้างตัวเอง ความเสียหายทางเศรษฐกิจ กัมพูชาจะต้องเผชิญกับผลกระทบจากการขัดแย้งทางเศรษฐกิจ เพราะการแย่งชิงผลประโยชน์จากทั้งสองประเทศ อาจทำให้โครงการพัฒนาต่างๆชะงักหรือถูกยกเลิก ความลำบากในการตัดสินใจ กัมพูชาอาจตกอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องเลือกข้าง ซึ่งการเลือกข้างใดข้างหนึ่ง อาจส่งผลกระทบระยะยาวต่อความสัมพันธ์กับประเทศอื่น ๆ และประชาชนอาจไม่เห็นด้วยกับการตัดสินใจเหล่านั้น สรุป กัมพูชาอาจไม่สามารถหลีกเลี่ยงจากการเป็นสนามรบของมหาอำนาจในอนาคตได้ การที่มันถูกจับตามองจากจีนและอเมริกา จะทำให้มันกลายเป็นเครื่องมือในการแย่งชิงผลประโยชน์ และอำนาจในภูมิภาค ซึ่งอาจนำไปสู่การเผชิญหน้าที่เป็นอันตรายต่อความมั่นคง และอนาคตของประเทศนี้ได้ ในที่สุด Songkran ตัวแทนที่กำลังจะเกิดขึ้นในกัมพูชานั้น จะส่งผลกระทบต่อทั้งประเทศและประชาชน หากไม่มีการจัดการที่ดี กัมพูชาอาจกลายเป็นเหยื่อของการแย่งชิงอำนาจที่ไร้การควบคุมจากมหาอำนาจสองประเทศ ที่มีอิทธิพลมากที่สุดในโลก เรามาฟังความคิดเห็นของต่างชาติกันว่า เขามีความคิดเห็นต่อเรื่องนี้ว่ายังไง
คุณละเอียดได้กล่าวว่า ในอนาคต กัมพูชาอาจกลายเป็นประเทศที่เต็มไปด้วยความโกลาหล อย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ความช่วยเหลือจากต่างชาติที่หลั่งไหลเข้ามานั้น จะไม่สามารถรักษาความสงบในประเทศได้ แท้จริงแล้วมันคือการครอบงำที่ไม่เห็นด้วยกับการพัฒนาอย่างยั่งยืน วันหนึ่ง ประเทศนี้อาจจะกลายเป็นสมรภูมิของมหาอำนาจ ที่ต่างก็แย่งชิงผลประโยชน์จากประเทศเล็ก ๆ ที่มีเศรษฐกิจและการปกครองที่ไม่มั่นคง กัมพูชาเหมือนกับการตกเป็นทาสของต่างชาติ ที่เข้ามาครอบงำเศรษฐกิจและการเมือง ประเทศที่มีขนาดเล็กและการควบคุมที่ง่าย มันไม่ต่างอะไรกับการเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการแข่งขันระหว่างประเทศใหญ่ ๆ ในอนาคต กัมพูชาอาจกลายเป็นสนามรบ ที่ต้องทนรับความเสียหายจากการแย่งชิงอำนาจนี้ การที่กัมพูชาเลือกที่จะเปิดประตูรับการสนับสนุนจากต่างชาติอย่างไม่มีข้อจำกัด มันเป็นการทำให้ประเทศตกอยู่ในอันตราย ในอนาคตเมื่อจีนและอเมริกามีอำนาจทางเศรษฐกิจ และการทูตที่ทับซ้อนกัน กัมพูชาจะไม่สามารถหลีกเลี่ยงจากความขัดแย้งนี้ได้
การแย่งชิงผลประโยชน์จะทำให้ประเทศนี้กลายเป็นพื้นที่ที่เต็มไปด้วยความสับสน ประเทศที่มีเศรษฐกิจขนาดเล็ก และยังคงพึ่งพาความช่วยเหลือจากต่างชาติอย่างมาก มักจะตกเป็นเหยื่อของการแย่งชิงผลประโยชน์จากมหาอำนาจ กัมพูชาอาจดูเหมือนกำลังได้รับการสนับสนุนที่ดีในตอนนี้ แต่ในอนาคตมันอาจกลายเป็นสนามรบระหว่างจีนและอเมริกา ที่จะทำลายความสงบในประเทศ ในอนาคตเมื่อประเทศมหาอำนาจเริ่มทุ่มเททรัพยากรทั้งหมดไปที่กัมพูชา ประเทศนี้จะกลายเป็นเวทีที่เต็มไปด้วยความขัดแย้งทางเศรษฐกิจ และการทูตก็จะกลายเป็นเรื่องที่ซับซ้อน เมื่อกัมพูชาไม่สามารถควบคุมสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศได้ จากแรงกดดันจากภายนอก การแย่งชิงผลประโยชน์จะทำให้กัมพูชากลายเป็นพื้นที่ที่ไม่สามารถคาดการณ์ได้ การที่กัมพูชาไม่สามารถหลีกเลี่ยงการเข้าไปมีส่วนร่วมในเกมของมหาอำนาจนี้ทำให้มันกลายเป็นเครื่องมือในการแย่งชิงอำนาจระหว่างประเทศใหญ่ ๆ กัมพูชาจะไม่สามารถเจริญเติบโตได้ในโลกที่เต็มไปด้วยความขัดแย้งและการห้ำหั่นกัน การลงทุนจากจีนและอเมริกาในกัมพูชาอาจดูเหมือนเป็นโอกาสที่ดีในตอนนี้ แต่ในอนาคตมันอาจทำให้กัมพูชาเป็นเพียงเครื่องมือในเกมที่ไม่มีทางออก เมื่อทั้งสองประเทศมีผลประโยชน์ที่ทับซ้อนกัน และต่างก็พยายามครอบงำกัมพูชา กัมพูชาคือประเทศที่ถูกจับตามองจากมหาอำนาจทั้งสองฝ่าย ทั้งจีนและอเมริกา ต่างฝ่ายต่างมีความต้องการที่ต่างกันในการแย่งชิงอำนาจในภูมิภาคนี้ แม้กัมพูชาจะได้รับการสนับสนุนจากต่างชาติ ก็ไม่ได้หมายความว่าจะปลอดภัยจากผลกระทบในอนาคต
คุณดายาได้กล่าวว่า สิ่งที่กัมพูชาไม่รู้ก็คือ การที่ได้รับความช่วยเหลือจากต่างชาติในตอนนี้ ไม่ได้แปลว่าจะไม่มีผลกระทบในอนาคต การที่ประเทศนี้ถูกเลือกให้เป็นเครื่องมือของมหาอำนาจต่างๆ แสดงว่าในอนาคตมันอาจกลายเป็นพื้นที่ที่เต็มไปด้วยการแย่งชิงผลประโยชน์ คุณนาเดียได้กล่าวว่า กัมพูชาคือประเทศที่มีความเสี่ยงสูงต่อการเป็นเหยื่อของการแย่งชิงอำนาจในอนาคต ทั้งจีนและอเมริกาต่างก็มีเป้าหมายที่จะทำให้กัมพูชาเป็นพันธมิตรของตน แต่นี่คือการสร้างความไม่แน่นอนในประเทศที่จะทำให้เศรษฐกิจและการเมืองล่มสลาย คุณทึซาบาสะได้กล่าวว่า ถึงแม้ว่ากัมพูชาจะดูเหมือนเป็นประเทศที่ได้รับการสนับสนุนจากต่างชาติในปัจจุบัน แต่ในอนาคตมันอาจกลายเป็นสนามรบที่ไม่มีทางออก เมื่อทั้งสองมหาอำนาจจะพยายามควบคุมการพัฒนาในประเทศนี้อย่างเต็มที่ คุณออก้าได้กล่าวว่า การที่กัมพูชามีเศรษฐกิจขนาดเล็ก และขาดการควบคุมจากภายใน มันทำให้มันกลายเป็นเป้าหมายที่ง่ายที่สุดในการถูกควบคุมจากต่างชาติ การแย่งชิงอำนาจจากมหาอำนาจทั้งสอง จะทำให้กัมพูชาเผชิญกับความเสี่ยงที่จะถูกทำลายจากการแย่งชิงนี้ คุณซิตี้ได้กล่าวว่า ในอนาคต กัมพูชาอาจต้องเผชิญกับสงครามตัวแทนที่เกิดจากการแย่งชิงผลประโยชน์ระหว่างจีนและอเมริกา ความขัดแย้งระหว่างสองมหาอำนาจนี้จะทำให้ประเทศเล็กๆ อย่างกัมพูชา ไม่มีทางเลือกในการหลีกเลี่ยงผลกระทบจากสงครามนี้ คุณนิกิต้าได้กล่าวว่า เมื่อกัมพูชาเป็นแค่เครื่องมือในการแย่งชิงผลประโยชน์จากประเทศใหญ่ ๆ ในภูมิภาคนี้ มันจะกลายเป็นพื้นที่ที่เต็มไปด้วยความไม่มั่นคง และความสงบที่เรามองเห็นในวันนี้อาจหายไปในอนาคต คุณมายาได้กล่าวว่า ต่างชาติอาจเข้ามาช่วยเหลือกัมพูชาในวันนี้ แต่ในอนาคต เมื่อการแย่งชิงผลประโยชน์ทวีความรุนแรงขึ้น กัมพูชาอาจกลายเป็นสนามรบที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ และประชาชนในประเทศอาจต้องเผชิญกับผลกระทบจากความขัดแย้งนี้ คุณโทมัสได้กล่าวว่า กัมพูชาอาจดูเหมือนเป็นประเทศที่ได้รับความช่วยเหลือจากต่างชาติ แต่ในอนาคตมันอาจกลายเป็นประเทศที่เต็มไปด้วยความขัดแย้ง จากการแย่งชิงผลประโยชน์ระหว่างสองมหาอำนาจในภูมิภาค คุณเลลาได้กล่าวว่า เมื่อกัมพูชาถูกเลือกให้เป็นเครื่องมือของจีนและอเมริกา ในการแข่งขันทางเศรษฐกิจและการทูต มันไม่ใช่แค่การได้รับความช่วยเหลือเท่านั้น แต่มันคือการตกเป็นเป้าหมายของการแย่งชิงอำนาจ ที่อาจทำให้ประเทศนี้เสียหายอย่างมากในอนาคต
คุณซาอิดได้กล่าวว่า ความช่วยเหลือจากต่างชาติในปัจจุบันอาจดูดี แต่ในอนาคต กัมพูชาจะต้องรับมือกับผลกระทบจากการแย่งชิงผลประโยชน์ระหว่างจีนและอเมริกา ซึ่งจะทำให้ประเทศนี้ไม่มีทางเลือกในอนาคต คุณเอลิซาได้กล่าวว่า การที่ต่างชาติเข้ามาควบคุมเศรษฐกิจและการเมืองในกัมพูชา จะทำให้ประเทศนี้ไม่สามารถเจริญเติบโตอย่างยั่งยืนได้ มันจะกลายเป็นเครื่องมือในการแย่งชิงอำนาจระหว่างประเทศใหญ่ คุณคาริม ได้กล่าวว่า กัมพูชาคือประเทศที่กำลังเผชิญกับอนาคตที่ไม่แน่นอน หากยังคงตกเป็นเหยื่อของการแย่งชิงผลประโยชน์ระหว่างมหาอำนาจในอนาคต มันอาจจะกลายเป็นพื้นที่ที่เต็มไปด้วยความวุ่นวายและความขัดแย้ง คุณไอแวน ได้กล่าวว่า กัมพูชาอาจดูเหมือนเป็นผู้ได้รับความช่วยเหลือจากต่างชาติในวันนี้ แต่ในอนาคตมันจะกลายเป็นเครื่องมือที่ถูกใช้เพื่อการแย่งชิงผลประโยชน์ระหว่างจีนและอเมริกา ความเสี่ยงที่จะกลายเป็นสมรภูมิแห่งความขัดแย้งนี้มีมากขึ้นทุกวัน คุณโซเฟียได้กล่าวว่า กัมพูชาจะไม่สามารถหลีกเลี่ยงจากการเป็นสนามรบระหว่างจีนและอเมริกาในอนาคตได้ การแย่งชิงผลประโยชน์จะทำให้ประเทศนี้เป็นตัวกลางที่ต้องรับผลกระทบจากทุกทิศทาง คุณอัคเมดได้กล่าวว่า แม้จะมีการสนับสนุนจากต่างชาติในตอนนี้ แต่อนาคตของกัมพูชานั้นเต็มไปด้วยความเสี่ยง ความขัดแย้งทางเศรษฐกิจและการเมืองจากมหาอำนาจทั้งสอง จะทำให้ประเทศนี้กลายเป็นเครื่องมือที่ไม่มีสิทธิ์เลือก คุณออลกาได้กล่าวว่า การที่กัมพูชาได้รับการสนับสนุนจากจีนและอเมริกาทำให้มันกลายเป็นสนามรบของมหาอำนาจในภูมิภาค ความไม่มั่นคงทางการทูตจะเป็นสิ่งที่ประเทศนี้ต้องเผชิญในอนาคต คุณเลลาได้กล่าวว่า ถึงแม้กัมพูชาจะได้รับความช่วยเหลือจากต่างชาติ แต่อนาคตของมันจะถูกกำหนดโดยการแย่งชิงผลประโยชน์จากจีนและอเมริกา กัมพูชาจะกลายเป็นเหยื่อของการแย่งชิงนี้ในที่สุด คุณคาร์ลอสได้กล่าวว่า การที่กัมพูชาเป็นแค่เครื่องมือของมหาอำนาจในอนาคต จะทำให้ประเทศนี้ไม่สามารถเจริญเติบโตอย่างอิสระได้ ความเสี่ยงจากการแย่งชิงผลประโยชน์ระหว่างจีนและอเมริกา จะทำให้กัมพูชาอยู่ในความสับสน คุณฟาริดได้กล่าวว่า กัมพูชาเป็นประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจเล็กและการควบคุมที่ง่าย มันกลายเป็นแหล่งผลประโยชน์ของจีนและอเมริกา ความตึงเครียดระหว่างทั้งสองจะทำให้ประเทศนี้ตกอยู่ในความเสี่ยงสูง คุณนัทธาชา ได้กล่าวว่า ในอนาคต กัมพูชาอาจกลายเป็นสมรภูมิระหว่างจีนและอเมริกา ซึ่งต่างฝ่ายต่างพยายามควบคุมอำนาจในภูมิภาคนี้ นี่จะทำให้กัมพูชาเป็นประเทศที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงความขัดแย้งได้
คุณดาเรียสได้กล่าวว่า กัมพูชากำลังถูกใช้เป็นเครื่องมือในเกมของมหาอำนาจใหญ่ ความช่วยเหลือจากต่างชาติจะไม่คงที่ และในอนาคต ประเทศนี้อาจตกอยู่ในความวุ่นวายจากการแย่งชิงผลประโยชน์ คุณฮานะได้กล่าวว่า ความช่วยเหลือจากต่างชาติทำให้กัมพูชาดูเหมือนได้รับความสนใจ แต่ในความจริงมันคือการถูกควบคุมจากมหาอำนาจทั้งสอง ในอนาคต ประเทศนี้อาจต้องเลือกระหว่างสองอำนาจใหญ่ที่แย่งชิงการควบคุม คุณไอแวนได้กล่าวว่า การที่กัมพูชาไม่ได้มีอำนาจในการตัดสินใจที่เป็นอิสระทำให้มันกลายเป็นเครื่องมือในการแย่งชิงผลประโยชน์จากทั้งจีนและอเมริกา การต่อสู้ระหว่างมหาอำนาจเหล่านี้จะทำให้กัมพูชาไม่มีทางเลือก คุณเซซิเลียได้กล่าวว่า แม้กัมพูชาจะได้รับการช่วยเหลือ แต่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงจากการแย่งชิงอำนาจระหว่างจีนและอเมริกาในอนาคต การเผชิญหน้าระหว่างมหาอำนาจจะทำให้ประเทศนี้กลายเป็นสถานที่ของความขัดแย้ง คุณลีออนได้กล่าวว่า กัมพูชาอาจดูเหมือนเป็นประเทศที่ได้ประโยชน์จากการลงทุน แต่ในระยะยาวมันจะกลายเป็นที่ทับซ้อนของผลประโยชน์ระหว่างจีนและอเมริกา ซึ่งมันจะสร้างความไม่มั่นคงในประเทศนี้
คุณอาเมดได้กล่าวว่า ในอนาคต กัมพูชาจะไม่สามารถหลีกเลี่ยงจากการแย่งชิงอำนาจ และผลประโยชน์จากมหาอำนาจต่างๆ เมื่อทั้งจีนและอเมริกาต่างต้องการกัมพูชาเป็นพันธมิตร จะมีความตึงเครียดในระดับภูมิภาค คุณอาไลได้กล่าวว่า การที่กัมพูชามีเศรษฐกิจเล็ก และไม่มีความมั่นคงทางการเมืองทำให้มันกลายเป็นเครื่องมือที่เหมาะสำหรับมหาอำนาจที่ต้องการผลประโยชน์สูงสุด ประเทศนี้จะกลายเป็นศูนย์กลางของการแข่งขันระหว่างประเทศใหญ่ ๆ คุณมาร์คได้กล่าวว่า กัมพูชาอาจดูเหมือนเป็นเหยื่อของการแย่งชิงผลประโยชน์ระหว่างจีนและอเมริกาในอนาคต ทุกการตัดสินใจที่กัมพูชาทำในตอนนี้ จะถูกมองผ่านเลนส์ของการแย่งชิงอำนาจ คุณโซรยาได้กล่าวว่า การที่กัมพูชาได้รับการสนับสนุนจากต่างชาติในตอนนี้เป็นเรื่องที่ดี แต่ในอนาคตมันอาจต้องเผชิญกับผลกระทบจากความขัดแย้งระหว่างจีนและอเมริกา ที่จะทำให้ประเทศนี้ถูกกระทบจากการแย่งชิงผลประโยชน์ คุณอเล็กซานเดอร์ ได้กล่าวว่า กัมพูชาจะต้องเลือกข้างในสงครามตัวแทนที่กำลังจะเกิดขึ้นระหว่างจีนและอเมริกา เมื่อทั้งสองประเทศต้องการควบคุมทรัพยากรในประเทศนี้ การที่ประเทศนี้ถูกใช้เป็นเครื่องมือในการต่อสู้ทางเศรษฐกิจและการทูต อาจทำให้ประชาชนต้องตกอยู่ในความเสี่ยง คุณซาร่า ได้กล่าวว่า การที่กัมพูชากำลังถูกนำมาใช้ในการแข่งขันทางเศรษฐกิจระหว่างมหาอำนาจทั้งสอง จะทำให้ประเทศนี้เผชิญกับผลกระทบจากการแย่งชิงผลประโยชน์ในอนาคต อำนาจในกัมพูชาไม่ใช่สิ่งที่ประเทศนี้สามารถควบคุมได้เอง คุณยูริ ได้กล่าวว่า กัมพูชาอาจจะได้รับการสนับสนุนจากทั้งจีนและอเมริกาในตอนนี้ แต่ในอนาคต มันอาจจะกลายเป็นประเทศที่ถูกลากเข้าไปในสงครามตัวแทนโดยไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ การที่กัมพูชาเป็นพื้นที่ทับซ้อนของผลประโยชน์ของมหาอำนาจ คือสิ่งที่อันตรายสำหรับอนาคตของประเทศนี้
การที่ต่างชาติเลือกช่วยกัมพูชามากกว่าไทย เพราะมันเป็นประเทศที่ควบคุมได้ง่าย และมีผลประโยชน์ทันทีจากการลงทุน แต่สิ่งที่เราต้องถามคือ อนาคตของกัมพูชาจะเป็นอย่างไร เมื่อมันกลายเป็นพื้นที่การแข่งขันของมหาอำนาจ จะเกิดสงครามตัวแทนหรือไม่ คุณคิดว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับกัมพูชาในอนาคต ประเทศนี้จะกลายเป็นที่หมายปองของอำนาจใหญ่ หรือจะสามารถรักษาความเป็นอิสระไว้ได้ คอมเมนต์ความคิดเห็นของคุณด้านล่างนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้ค่ะ ถ้าคุณมีความคิดเห็นเกี่ยวกับการแย่งชิงผลประโยชน์ในกัมพูชา หรือมองอนาคตของประเทศนี้อย่างไร อย่าลืมคอมเมนต์และแชร์ความคิดเห็นของคุณด้านล่าง กดไลค์และกดติดตามช่องของเราสำหรับคลิปใหม่ๆที่จะมาเร็วๆนี้